ว่า
ข้าวหรือยังนะครับแม่
เดี๋ยวก่อน
ไม่ถึงข้าว
ยังใครจะได้กินไหม ยังทำงานยังไม่เสร็จเลย
เออเอาไปทั้งหมดพื้นเลยทั้งหมดพื้นเลย
เอายืดไปเมื่อแม่ถิ่นไม่อยู่ห่างหน่อยก็ได้เดี๋ยวยืดไปเออ
เออให้มันนี้เออไปทางนั้น
จะได้ยาวๆ
สำหรับคลิปนี้ฝากผลิตภัณฑ์ ที พี Coffee ที
ถ้าน้ำยาวไปโน่นเลยมันจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลา
พี Cocoa ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เอาตัวนั้นก่อน
พ่อเอา
นั่น
ต้องการคนข้างหน้าพ่อ
ผักเบี้ยนก็มีผักชีก็มา
มันต้องต่อกันพ่อ เพราะมันไม่มีใครมาต่ออีก
เอาวางลงรถวางลงพื้น
ไอ้แม่มันติดห่างไปหน่อยได้ ห่างไปหน่อยได้แม่มันติด ได้อยู่เดี๋ยวเขา อ่ะนั่นพ่อไปรับนี่
เพื่อนเขาได้สามคลิปแล้วตัวเองยังไม่ได้สักคลิป
เพราะว่าข้างบนมันมามันก็ไม่มีคนต่ออยู่ดี
แต่เหมือนผักชีจริงเนาะ เหมือนกว่าผักเสี้ยน
อ๋อ
พ่อพ่อไม่ต้องเดินมาพ่อต่อทางโน้นพ่อ
กินก็ซุปหน่อไม้จะบอกให้
วางตรงไหน ไม่ใช่มันมันจะต้องไม่ต้องก้มเงยเจ็บเข่า
คนวาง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 ไว้โลด
จะได้วางหรือ
เอานี้เลย
จะได้จับไว้เลย
ป้าไปต่อ
เราจะรดน้ำไม่ถึงนะเนี่ย
เอาต่อที่
มันเริ่มกว้างแล้วมัน
ไปขยับไปหน่อยพี่เสือ
มันกว้างแล้วรดน้ำไม่ถึงเพราะน้ำเราอ่อน
เสือ
มาเดินหน้าจ้ะ
เดินหน้าเดินหน้า
แอน
ขนาดหญ้าข้างบนยัง
แอนเอ้ย stop แล้วสตาร์ทหน่อยที่แปดยัง
มันไม่ถึงแล้วไม่ถึงน้ำมันอ่อนเนี่ยมันไม่ถึง
โอ้น้ำโอ้ตรงปั๊มน้ำมันอ่อน
ของเรามันน้ำมัน
ยาวสายยาว
ซูมไปหน่อย
ไหล
เกิน
เด้อซูมไปหน่อยเด้อ ซูมหน่อย
ดูมัน ดูติ
ไป
ครับบรรยากาศการ
ฟัง
พ่อพ่อพ่อ
สุกตินจาเหรอ
เออ
สุกตินจาให้เขาหน่อย
สอนอันกล้องคู่นั้นมาให้เนี่ย
เดี๋ยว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 ขอไปไปลงคลิปก่อนแป๊บนึง
แม่อยู่ตรงไหน
โอ้เร็วดีโอเค
ลงคลิปก่อน
แม่ยืนตรงนี้จะได้ไม่ต้องเดินเจ็บขา
ของเสือสวยไหม
โอ้ยมันเจ็บขาก็ไม่ไหวแหละมันต้องได้เดินแหละไม่มีคน
อ่านะฮะขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปให้นะครับ
ก็บอกแม่บุญถิ่นนี่ไง
แต่เดินไม่ได้ออกกำลังกายดี
มันถึงให้มันห่างๆกันหน่อยห้าขาหน่อยแม่
นะฝากผลิตภัณฑ์บริษัทมนโอมโฮมซับจำกัดนะฮะ ที พี Skin ที พี Coffee ที ประคองฟอสเมกาเกแคนะฮะหมายและสุขที
แม่แม่
พีโกโก้และเพื่อองค์ปู่บริสุทธิ์เพื่อโปโลนะ
แม่แม่ไปห่างกันหน่อยได้
ศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดสี่สี่เจ็ด นะบางดอกบางต้นเนี่ยนะฮะออกดอกออกดอก ออกดอกแล้วนะฮะ ต้นไม้ดอกไม้ด้วย
ตามเงาเลย
ที่ดูโฆษณาให้แบบไม่กดข้ามนะครับผม ครับคลิปนี้จบก่อนนะฮะ ตามไปรับชมคลิปอื่นๆต่อไปนะครับผม
บริหารหน้าตึก
สวยสวยตรงนี้สวยมาก
เป็นหมดนะแม่ โอ๊ยทั้งหน้าทั้งตาทั้งตูดทั้งแขนเห็นหมด
เห็นหมดอะไรนะ
เออมีแต่แขนแม่บุญถิน
ยาวยาว เห็นดีช่องเจ้า
มีแต่ เออ
เออไปต่อทางท้ายๆก็ได้มั้งอดิศรตรงนี้ มันจะได้ง่าย
เอาขึ้นสองแถว
เพราะว่าผู้หญิงจะช้าอดิศรเป็นผู้ชายช่วยเขาหน่อย
เออให้ให้อดิศรไปอยู่ตรงนั้นเขาหยบมา
เออแม่บุญถินก้มเงยนานแล้วเดี๋ยวจะแย่เอา
คุณถินเขาหยบมา เดี๋ยวมันหน้ามืดแล้ว
เออนั่งก็ได้
ห่างหน่อยได้แม่แม่ห่างหนูได้จะได้ตรงนู้นจะได้ไม่ลำบากไง
เออ นั่งนั่นแหละ
ถ้ามันสองแถวได้ก็สองแถวมันจะได้เร็วขึ้น
โอ้ยมันไม่มี
สองแถวไม่ได้
ไม่พอ
คนแล้วค่ะ
คนไม่พอ
แถวกับใครนี้
คนไม่พอ เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอานี้ไปก่อนไป
เอายืนตรงไปก่อน
ตอนนี้เด้อ
อ่า
ว้าวว้าว
อย่ารีบอย่ารีบตายอย่ารีบอย่าใจร้อน ใจเย็นๆเหมือนน้ำลวกไก่นะคะ
ถ้าถึงแค่ห้าร้อย
เออแค่ห้าร้อย
ห้าพัน
ห้า
ห้าพัน
ร้อยเราเอานิดหน่อย เราต้องเอาเลขศูนย์ออกแล้ว พอมันน้อยหน่อยค่อยว่าห้าพัน
เพราะว่ามันพูดเยอะนี่มัน โอ้ยไอก็แสบแล้ว
เหลือไม่รู้ว่าได้กี่คลิปแล้วเรานะเพียงหลังช่องใหญ่
เดี๋ยวจะเปี้ยงไปตรงนั้นแหละ
อ่า
เปี้ยงไปตรงเสือนั่นแหละ
คนดอกไม้นี่ประมาณสิบคลิปครับ
นั่นแหละเนาะแต่เราไม่ได้โหลดเลย
ประมาณสิบคลิปอยู่
สี่คลิปผ่านไป
ลงที่หลังดังกว่าใช่ไหมพี่จ๋า
ยังไม่ได้เลย
นั่นแหละ
มาทำให้มันเลยเยอะๆนะเจ้า
ช่างเถอะช่องเล็กๆเอาลงไปดู
นะ
ช่องใหญ่เดี๋ยวลงทีหลัง
ไม่เป็นไรให้ช่องเล็กลงก่อน
โอ้ยช่องเล็กมัน เครื่องก็ดี เครื่องดีแล้วโหลดช้า
แม่ไม่ต้องไปแย่งของป้าแม่ไม่ต้องไปแย่งของป้าหนูจะมา นี่
เออเอาค่ะยืนซะก่อนจ้าเขาให้เราพักผ่อน
แม่ห่างหนูนิดนึงแม่ห่างหนูนิดนึง
โอ้เหยียบตีนแล้วคุณถิน
อ่ะ ขยับไปมันจะได้ไม่ของใครจะได้ไม่แย่
เอารีบโลดรีบโลดเอา คุณถินบอกว่าติดเครื่องร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ใจเย็นค่อยๆทำไป แล้ว
อ้าว
แซ่บอร่อย
แซ่บโกโก้แซ่บอร่อยเต็มเลย
อร่อย เออ เดี๋ยวรับ เดี๋ยวเราต้องไปชงสักสองซอง
เต็มจอค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลงเสร็จก่อน
ดูป้าที่สุดยอดมากเลย
เดี๋ยวเราจะไปกิน
ต้องเร่งไม่ต้องเร่งให้เขาพัก
โอ้โห เสือ
โกโก้ที
เสือ
เฮ้ย
พีบวกโกโก้
ดูเราไปหน่อย
โอ้โหทำงาน
เออดีแล้วลง
เร็วเร็วเร็ว
คู่กันเลย
แบบนั้นเลย
เร็ว
แบบนั้นน่ะดีแล้ว
เวทโทรศัพท์ไปกระเท้าเวกระเท้าเวทเวทจอเวทไทยคลิปมา
เรียกกระเด้าเรียกกระเด้า
เอามากินกับลาบบ่ผักสะเดา
เหนื่อยก็พัก
อย่างละ
อันนี้ก็เอาไปแกงได้เหรอ
ซอง
ผักสะเดาผักสะเดา
ชอบซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้นะคะไทยบ้านนอกหน่อไม้
เนี่ยโทรศัพท์เยอะเวียมาดาวลบนะก็อย่างเกิด
เกิด
มันไม่อยู่แล้ว
โยเกิร์ต
รถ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 โทรศัพท์จอนเต้
โยเกิร์ตมา
ถ้าเราคุย
รถโทรศัพท์จอนเต้
ถ้าเราคุยภาษา
โอ้ยเวลา
ภาษาต่างประเทศเนี่ยเราประทับเลยเลย
เราเลยไม่
เต้อนุคม
เรา
รู้จัก
ล้อม
รู้เรื่องเลย
ของยืง
ห้องยืดห้องยืดอึ้งห้องอึ้ง
เออ
ยืนยืนยืน
นะก็
เออเดิน
วันนี้มาดูโทรศัพท์ให้แอนแฟมิลี่นะครับต้องขอลองพิราวันนะฮะไปดูโฆษณาให้เสือพาไปด้วยครับ
ครับ
วาย สนับสนุนค่อยหน่อยดิ
จอจอรถจอเต้เออเออรถ
ไปแล้ ว
อย่าดอก เอฟ ซี รู้แหละ
โอ้ภาพก็สวยมากเลย
มามามา
แต่ไม่ค่อยชัดเท่าเสือพาไปนะฮะ
ว้าย
เท่าที่ดูนะช่องเสือพาไปจะชัดกว่าทั้งสองช่องนะครับ
มีท่านใด
พัดโลด
เลือก
ชอบใจนะคะก็
เลือกรถไม่ต้องที่ไหน
สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ ที พี Coffee ที พี โกโก้ ให้ด้วยเด้อ
เออมือโทรศัพท์ไปกัน
เพราะว่าได้ชิมแล้วรสชาติดีมาก
โทรศัพท์
โทรศัพท์เป็นผักสะเดาบ่
ไม่ใช่
เป็นอะไรสะเดาสะเดา
โทรศัพท์มันโด ดูดูร่มมันไปที่อื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้จริงครับเนี่ย
ไม่มันพัดล่ะเพราะว่าเสือน่ะไปอยู่ที่ร่ม เทวดาก็เลยแกล้ง
ลมหนาวพัดมา ลมพัดพาลมคนไปด้วยเด้อคนไปอยู่ในร่มน่ะ
เออเออเออเจ้าให้นุ่ม
อ้วนแท้เลย ถ้าคนอ้วนแล้วไม่อยากได้ถ้าผักอ้วนแล้วอยากกินอู้
โอ้ย
อะไรจะขนาดนี้วะ
คนอ้วนก็อยากได้หน้าหนาว
อิจฉาคนผอมเด้
หน้าหนาวแล้ว อยากได้คนอ้วนนะบอก
โอ้กล้องพี่รอมชัดมากเลยอ่ะ
เซลพี่อีกแล้ว
มองเห็นตีนกาด้วย
ดูให้หน่อยเด้อป้า
เซล
โอ
ไทยบ้านเด้อ
อีกแล้วมัน มัน้ไม่ชัดใช่ไหม
เห็นตีนกาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปถอยใหม่
เพราะว่าเขาบอกว่าเอาสักยี่สิบคลิป
แบบเทนลงขึ้นใหม่เลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปถอยอีกเครื่องหนึ่ง
ถ้ามันได้เวลาก็ลง
เซลแล้วกล้องไม่ชัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปถอยอีก
ให้แม่บุญถินเลย
ลงให้เลยจะได้ไป
เครื่องหนึ่งเดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัด
เอา อีพี
เดี๋ยว
หนึ่งถึง อีพี
อ่า
ยี่สิบเลย
อืม
โอ
แม่บุญถินได้รางวัลที่หนึ่งแล้วจะไม่ให้กินด้วยเด้อไม่รู้
้
เดี๋ยวเราจะไปเอาเครื่องละสองหมื่นแล้วตอนนี้
โอ้ยเดี๋ยวเราจะไปเอาเครื่องละห้าร้อย จะได้เอามาตั้งไว้แล้วก็คุยคนเดียวอยู่นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดอีกช่องหนึ่งนะอย่าลืมกดติดตามด้วย
ได้ก็สวย
ช่องอะไร
เงาเนาะ
ช่องแอนจำปาดง
โอ้แค่นี้ก็ไม่ไปช่องคนอื่นแล้วจะเอามาอีแอนจะปาดงพอดีเลย
สามนี้เนี่ย
โอ้ยป้าคำใสก็จะป้าคำใสอ่ะ
อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะเดี๋ยวจะเปิดอีกช่องหนึ่งนะคะ
วนเวียนอยู่กับแอนนี่เนี่ย
จำปาดง
เดี๋ยวแม่บุญถิ่นวังปู่
อ่า
โอ้
อ้าวเอา ไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวมันทิ้งเครื่องนึงก็ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวแอนจะเปิดช่องแอนวังปู่ปฏิ
เอาคนคนหนึ่งก็คุยไปเนาะมี
คนหนึ่งก็เอา ดีกว่าไม่ได้ปลูก
ถ้าไม่มีคนก็ร้องเพลงได้ไหม
เพราะว่าเรา
เราจะเปิดสำรองไว้นะเอฟ
เรามาจากกกอกแล้วเราต้องเอาวังปู่
ซี เออ
เอาวังปู่ จะมาดูเขาเอาด้วยแล้ว
พี่แอนเราลงไป ปวดเอว
อืม
ปวดเอวครับ
วันนี้นอนแล้วนอน
อ่ะแม่บุญทิน แม่บุญทิน
อืม เช้าปวดก็ได้
ปวดหลังปวดหลัง
ไปแล้วเขาไปแล้ว
ปวดหลัง
เมื่อยก็เช้า
เลย
ของเราก็จะมี
เอาเอาก้นก้น
อย่าไปฝืน
โอ้
มา
เมื่อวานที่ปวดถึงที่แบบนี้ยัง
อย่าไปฝืนร่างกาย
ดึงก้นไม่ได้
เขาเขาเอาไว้
ใช่ เมื่อคืนก็ให้น้องนุกนวดหลังให้ไม่ไหว
พักแล้วก็ค่อยทำ ปล่อยให้เขาดำก่อน
เขาเพิ่งปลูกเมื่อวานนี้ไง เมื่อวาน
โอ
เขาเอาไว้
้
ถ้า
อย่าง
ถ้าการปวดหลังกับพี่แดงเพราะว่าผสมปูน หลายวัน
ปลูกก็กันยกปูด้วย
ก้นเอาก้นลงก้นขึ้นนะ ชอบลมก้น
พากันยกกระสอบปูนดิมันต้องผสม
ไม่ใช่ดึงผม ถ้าดึงผม
วันนี้เขาไม่เทพื้นบอก
เฮ้วันนี้เหรอครับ
เอาผสมเอง
ตรงเองเหรอพ่อ
เอาโม่นั่นแหละ ถ้าถ้าเอาปูนมาเยอะขนาดนั้นมันก็ผสมเองตัว ดั้งอยู่นั่น เอาโม่มาแล้วก็หมุนแหละ
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ก็น่าจะเยอะนะพ่อ
นะ
เย็นบ่ได้
ใจเย็นเย็นเหมือนน้ำลวกไก่นะคะ
ผสมปูน
ผสมโม่นะ
ครับปวดหลังครับ
ผสมปูน ผสมปูน
ไหนเครื่อง เครื่องเครื่องสร้างโหมดพื้น
ตัวไหน
อันนี้เหรอ
แม่นบอกว่าคำใช้บอก
อ่าสิบนาทีแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากทีพีคอฟฟี่ฝากเสื้อองค์ปู่ปาริจิตนะครับให้กับเรายูทูบเบอร์ด้วย
นี่
มามา
นะฮะเครื่องนี้เหรอ
อืม
อ๋อนะ
แม่นบอกแม่นบอกแม่นบอก
อ่ะ
มาเดี๋ยว
อย่าลืมสั่งซื้อในนามไทยบ้านนอกเด้อนะครับผม
สลับ สลับแม่
อ่ะลุงพันธุ์ขึ้นใหม่แล้วเมื่อกี้สิบหกนาที
วันนี้ช่วงบ่ายเหรอพ่อ
เดี๋ยวมาตรงนี้ แม่จะมาโพส โอ้มามา อย่าไปเต้น
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากสั่งซื้อสินค้านะครับ เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนะครับ แบบใหม่คอลเลคชันใหม่ สี่เก้าเก้า ห้าเก้าเก้า นะครับให้ในนามยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะ เดี๋ยวเจอกันที่คลิปต่อไปสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหกเดี๋ยวจะหกโอ้โห
อ่าอ่าเมื่อกี้ตัดออกเลยนะครับผม
เดี๋ยวไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงห้าวิก่อนเดี๋ยว
ขึ้นตาเลย
ว่าหันหน้าหันหน้านี้เลย
เดี๋ยว โอ้ โห
เจ้าหันหน้ามานี่เจ้าหันหน้ามานี่
เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้เสือโชว์เดียวเสือโชว์เดียวก่อน เอฟ ซี เสือโชว์เดียว
โอ้โหสุดยอด
โอ้โหสุดยอดเลยดอกสวย
โชว์ลีลาเลยโชว์ลีลาเลย
พอแล้วหมดแรงแล้ว
นั่งเฝ้าอย่างละ
กลัวอย่างเดียวไอ้แข้งสี่ขาจะมาเล่นคิดว่าเป็นสนามหญ้าเนี่ย
หมดเลยนะไม่เหลือเลยนะเสือ
อืม
หักไปแล้ว
ต้นยังอ่อน
ดอกไม้ทั้งสองแบบเนี่ยปลูกครั้งเดียวแล้วมันจะร่วงหล่นมันเกิดขึ้นใหม่ได้ ถ้าขายธรรมดาก็ ถุงละยี่สิบบาท
มาที่บ้าน อ๋อมันต้องเหยียดบอก เดี๋ยวมันก็งอกใหม่ เดี๋ยวข่าวก็งอกใหม่แล้ว
มาเด้อมาเด้อใครจะมามาเด้อ
ตอนนี้เหลืออีกสามพันต้น
โอ้สองเท่าไรสองหกแปด
ได้แล้วสองพันเหลืออีกสามพัน
ผมมีรางวัลเลย
เช้าก่อนไหม
ไม่ได้กินข้าวเช้าบอก
รู้สึกว่ามันหมดแรงกินข้าว
ไม่ได้กินที่กันเลย
นั่นแหละ
เอาอยู่ถ้ามันได้ตัวข่อยมากมา
ทอดเนื้อมา คำสองคำไม่อิ่มโอ้ยไอติมไม่ผ่านมาเพราะ
จะมาทำไมเมื่อวานไม่มีใครกิน
ได้
จะกินได้ไงข้าวหมาทั้งคันรถ
เท่าไหร่ก็ไม่หมดเขาอยากจะกลับก็ไม่ได้กลับ
โอ้ยขายได้ขนาดนั้นรถรับไปเนาะ
ใครอยากกินไปกินได้ในตู้เย็น
เขาเอาเราไปแล้วเขาจะไป
เพิ่มให้
หรือเหรอ
ไม่เสียเวลาอีกหนึ่งร้อยบาท
มันเป็นตกแต่งธรรมชาติ
หกสามศูนย์หนึ่ง
มันแล้วแต่
มีแต่หนึ่งศูนย์
เฮ้ยเอาชิปไปนะ
เหลือใบหนึ่งค่ะ
เออใบหนึ่งเอามาลวดชิป
ใช้เงินเจ้า
เอาเงินเจ้าแล้ว
เงินข่อยอยู่บ้าน
เอาไว้ให้หยังอยู่พูด
อาเฟื่อง นี่เงินร้อยหนึ่ง
บ่มีบ่มีไปเอารถไหม
เดี๋ยวกลัวเขารอเดี๋ยวค่อยจะเดินไป
ได้หน่อยไป
เดี๋ยวค่อยจะเดินไป กุญแจหลังมา เอาเดี๋ยวแม่ไปเอามาให้
เดี๋ยวรออยู่นี่แหละ
รออยู่นี่แหละ เดี๋ยวเอาสร้างรายได้
เอาขึ้นรถ
ไปไปเอา อ่า ทำอะไรไม่ได้เลย โอ้ โอ้
โอ้เป็นช่างดูช่าง
สิบห้านาที
ขับรถไปกินข้าวด้วยกัน
พักสิบห้านา ทีเด้อ เอฟ ซี
ไปเดินไปเอาอยู่บ้าน
พอแรงอ่อนแล้วอ่อนล้า
พักแล้ว
มันกับร้อยไปกินข้าวด้วยกัน
กินข้าวไป
มีมอเตอร์ไซค์นะซ่อนกันไปนะเฮ้ยแล้วพอซ่อนไปเพื่อน
อ่าค่อยจะสอนเจ้าไป
เอา
หกเก้าหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวหกเจ็ด
เจ็ดก็ดี ไป
กินข้าวสิเด้อเจ้า
ไปอยู่ตรงนู้นไปใกล้เศรษฐีจะได้เหมา เศรษฐีตื่นแล้วล่ะ
เดี๋ยวพาไปดูที่รถต่อนะว่าเหลือขนาดไหน
ก็สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
ไหนนะของพี่เงียบกริบเลยแอน
ก็จะให้
คือตอนนี้
หนึ่งสองแล้วสามแล้วสองแล้วไม่ใช่เหรอ
นะครับขนลงมาประมาณสองพันแล้วนะฮะ
แต่ก็แต่ไม่ใช่แต่ก็น่าจะใส่สตาร์ทใหม่
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
หมดลงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ